โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูงานซ่อมแซมตึกอาคารนะครับ นี่เป็นตึก <coughs> อาคารพาณิชย์นะครับ อาคารพาณิชย์8คูหาเนี่ยฮะ ที่เป็นตึกเก่ามันตึกร้างนะฮะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราทำการรีโนเวทซ่อมแซมอันนี้ซ่อมแซมเรื่องงาน structure ก่อนนะฮะ งาน structure นี้ต้องทำให้ดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเสียหายแค่ไหน และควรซ่อมยังไงสเปคยังไงที่ถูกต้องและถูกวิธีไม่ให้ มีปัญหานะครับ <coughs> ก็ถ้างบงานซ่อมแซมเนี่ย หลายคนนี่ทำไม่ถูกวิธีนะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้งาน คานที่มันก่อนเยอะๆแล้ว เดี๋ยวต้องสกัดออกแล้วก็ทำการ เสริมเหล็กโครงสร้างนะฮะ แล้วทำการหล่อฉาบนะฮะ ด้วยคอนกรีตพิเศษนะฮะ พวกคอนกรีตรับแรงสูงเท่านั้นนะครับ แล้วก็พ่นน้ำยาพวกน้ำยาเคมีต่างๆนะครับ อันนี้งานสังเกตว่าค่อนข้างเสียหายเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูซึ่งส่วนที่ช่างเขากำลังเริ่มทำงานนะฮะทำการซ่อม น่าจะ ไปได้บางส่วนพอเริ่มซ่อมเนี่ยนี่ฮะปูนแบบอย่างนี้แตกร้าวมากเลยนะครับผุก่อนนี่ฮะมีปัญหาเยอะนะฮะ เดี๋ยวจะบอกให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องดูว่าควรซ่อมแบบไหนสเปคแบบไหน ไม่ควรที่จะ ช่างทั่วไปที่ซ่อมไม่เป็นใช้ material ไม่ถูกต้องนะครับ ราคาถูกจริงแต่ก็จะมีปัญหาตามมานะฮะเท่ากับคุณทำงานแล้วเสียเงินฟรีๆนะฮะ เราต้องใช้พวกน้ำยาเคมีอย่างดีเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะต้องใช้เครื่องมือฉีด power jet ฉีด ใช้เครื่องเจียร์เครื่องตัดนะฮะ สกัดอย่างดีนะฮะ นี่ฮะ ที่ส่วนนี้กำลังทำซ่อมไปแล้วนะฮะบางส่วน นะฮะน้ำยาเคมีอย่างดีนะฮะอันนี้ก็ ฉาบซ่อมไปแล้วบางส่วน อันนี้กำลังช่างกำลังทำเสริมเหล็กอยู่นะฮะ นะฮะงานโครงสร้างค่อนข้าง เสียหายค่อนข้างหนักนะฮะ ต้องทำด้วยวิธีการที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ อย่า ให้ไป ช่างที่ทำไม่เป็นใช้วัสดุไม่ถูกต้องนะฮะ ประหยัดงบท่านก็จริงฮะ แต่ความเสียหายก็จะกลับมาอีกนะครับ ห้องนี้ค่อนข้างก็จะเสียหายเยอะพอสมควรนะครับ ต้องใช้น้ำยาเคมีเท่านั้นนะฮะ ไม่งั้นคุณซ่อมไปมันก็จะพังเหมือนเดิมแบบนี้มาอีกนะฮะ นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูด้วยนะครับ โอเคครับ